ก็ช่วงคริสต์มาสปีใหม่แล้วนะครับทุกคนและเกมเมอร์คนไหนหรือว่าคนไหนที่กำลังหาคีย์บอร์ดสวยๆ ราคาถูกและ customizable วันนี้ผมมีแนะนำไปดูกันเลยครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับคีย์บอร์ดจาก Loga รุ่น Yaksa Pro นะครับผมคีย์บอร์ดสีขาว RGB แล้วก็ Hot Swappable มาเปิดกล่องกันเลย นี่นะครับเจ้าตัวกล่องของ Loga นะครับเขียนไว้ด้วยว่า Assess Your World by Loga นะครับผมว่ามันเท่เลยทีเดียวแต่ว่าพิมพ์กำลักไม่หน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาดูกันเลยครับในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม เมื่อเราเปิดเข้ามาสิ่งที่เราจะเห็นอย่างแรกก็คือ เจ้าตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมพร้อมกับคู่มือ แล้วก็มี ที่เวเห็นไว้ตรงนี้ก็เป็นสายถัก USB Type C นะครับผมพร้อมกับ ตัวดึง keycap แล้วก็ตัวเปลี่ยนสวิตช์นะครับผมนี่เลยครับเจ้าตัวคีย์บอร์ด by Loga Yaksa Pro นะครับผมก็บอกเลยว่าสวยเลยทีเดียว ด้านหลังก็จะมีตัวปรับระดับอยู่ 2 ตัวด้านนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวเสียบ USB Type C อยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อเสียบเข้ากับคอมเดี๋ยวผมเสียบเข้ากับคอมนะให้ทุกคนดูกันเลยครับ นี่ก็คือ boot animation ของคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับผมเมื่อเสียบเข้ากับคอมจะมีหน้าตาแบบนี้นี่เองครับ งอแค่การเปิดตัวก็เท่แล้วทีเดียวนะครับผมแค่นั้นไม่พอเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มี RGB รอบตัวด้วยครับผมทั้งด้านบนด้านข้าง ทั้งสองฝั่งนี้นี่เองนะครับผมแบบนี้นี่เองบอกได้ว่า คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยโคตรสวยเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ทุกคนฟังนะครับผม ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้มาพร้อม Red Switch นะครับผมแต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น Hot Swappable ถือว่าสามารถเปลี่ยน switch ได้ในการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับที่มาพร้อมในกล่องนะครับผมก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้เพื่อดึง switch ตัวนี้ออก แล้วก็ซื้อ switch ตัวใหม่หรือว่าสีอื่นมาเปลี่ยนแทนตรงนี้ได้นะครับผมและนี่คือเจ้าตัวเสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้นี่เองนะครับผม ก็นี่นะครับเจ้าตัวคีย์บอร์ด Loga นี้มาถึงการเปลี่ยนสีถึง 19 รูปแบบนะครับผมแค่นั้นไม่พอเมื่อเราโหลดแอป Loga มาบนคอมของเราแล้วเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดตัวนี้ เราสามารถมีฟังก์ชันอื่นบนคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมผมว่าคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้หลายคนเลยนะครับผมทั้งสวยเล็กแล้วก็ customizable นะครับผมและใครชอบคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถสั่งได้ผ่านเว็บไซต์ Loga Shopee หรือ Lazada นะครับผมในราคา 3,490 บาทนะครับผมและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วอยากให้ผม review อะไรก็อย่าลืมพิมพ์มาในใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป